สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงกับหมอนิดบริสเบนนะคะ นี่สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ทุกรอบทุกปีทุกพศทุกผู้ทุกนาม ขอให้ท่านได้อธิษฐานจิต บุคคลใดที่มีบุญสัมพันธ์ดวงกับสัมพันธ์บุญกับหมอนิดก็ขอให้ออกมาที่ถูกที่ตรงทุกๆเรื่องราวนะเจ้าค่ะสาธุ ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงสำหรับคนที่เกิดวัน อาทิตย์นะเจ้าค่ะ ก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็แล้วแต่นะคะ ดวงของพวกเขากำลังที่จะตกหลุมรัก กำลังลุ่มหลงกำลังมีเสน่ห์เขาเรียกว่าอยู่ในห้วงของเสน่หา ก็ เหมือน เป็นความรักที่โหยหา อยากใช้วันอยากใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วค่ะ เหมือนเป็นอะไรที่เคซี่อะค่ะ เหมือนแบบพูดง่ายๆว่าตกหลุมรักเจอปุ๊บรักปั๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรักที่เร็วมาก แต่สิ่งสำคัญหมอนี่ก็อยากจะเตือนสติไว้บ้างนะเจ้าค่ะ บางทีอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเรา รักเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราอ่ะ ขาดความยั้งคิด มันอาจจะนำความเดือดร้อนอ่ะ หรือทำให้เราเสียใจภายหลังนะเจ้าค่ะ ควรที่จะศึกษาอะไรให้มากกว่านี้ ควรที่จะเรียนรู้อะไรให้มากกว่านี้ เพราะอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าความรักของท่านน่ะ ณ ตอนเนี้ยบางอย่างก็ถูกใจแต่ก็ไม่ถูกต้อง บางท่านถูกต้องแต่ก็อาจจะไม่ถูกใจประมาณนั้นนะเจ้าค่ะ แล้วก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องงานก็แล้วกันเนาะ ถ้าเรื่องงานสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี บางงานก็ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องหาคำตอบค่ะ ก็คือบอกได้เลยว่ามาถูกที่ถูกทางแล้ว เพราะว่าเรื่องงานน่ะ โดยเฉพาะของคนวันอาทิตย์เนี่ยมันจะอยู่กับการ ติดต่อสื่อสาร การประสานงาน การพูด การเจรจา บางงานก็มีทั้งภายในประเทศและต่างประเทศค่ะ งานนี้ทำได้ดีค่ะ ประสบความสำเร็จนะเจ้าค่ะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงิน ถ้าเรื่องเงินเนี่ยคนวันอาทิตย์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีกินมีใช้ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากใช้อะไรก็ได้ใช้ ถือว่าเป็นคนที่อยู่ดีกินดีค่ะ ในเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะถือว่าโชคดีบริบูรณ์พูนผลอยู่ดีกินดีค่ะ ที่บ้านก็เจ้าที่ดีนะเจ้าค่ะ แล้วให้ระวังเรื่องสุขภาพสำหรับคนที่ วันอาทิตย์อะค่ะก็คือเรื่องสุขภาพเนี่ยจะเป็นโรคที่เขาเรียกว่า ปวดหัว เกี่ยวพวกไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยเวียนศีรษะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนพูดง่ายๆว่า เกี่ยวกับพวก โลหิตจางอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่บางท่านก็อาจจะเกี่ยวข้องกับพวก ตะคริวเหน็บชาชามือชาเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นคนที่ทานน้ำน้อยก็คือเหมือน บางท่านก็อาจจะทานอาหารไม่ครบหมวดหมู่ หรือ อาจจะต้องใช้ตัวช่วยนะเจ้าคะก็คืออาจจะต้องแบบเหมือนไปซื้อพวกวิตามินพวกอาหารเสริมอะค่ะเพื่อว่ามาเพิ่มเลือดอะไรประมาณนั้นนะเจ้าคะมันก็จะช่วยให้ระบบ <coughs> ร่างกายของท่านน่ะ ทำให้สุขภาพที่แข็งแรงและดีขึ้น เป็นพวกเกี่ยวกับหรือบางท่านก็อาจจะกินพวกยาบำรุงเลือดด้วยก็ได้ค่ะเพราะว่าเลือดของท่านน่ะไม่ค่อยดี เพราะระบบเลือดไม่ค่อยดีน้ำเหลืองไม่ดีค่ะ บางคนก็อาจจะเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้เอยอะไรเอยอะไรประมาณนั้นน่ะเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเลือดเป็นพิษอะค่ะก็คือถ้าทานน้ำให้มากๆเนี่ยน้ำเนี่ยจะเป็นตัวที่บำบัดที่จะขับข้อของเสียออกค่ะ ทำไมท่านเป็นโรคเวียนหัวเพราะว่าท่านเป็นคนทานน้ำน้อยแล้วเขาเรียกว่าเหมือนน้ำเนี่ยมันผลิตเลือดทำให้แบบบำรุงสมองเนาะ มันก็จะทำให้แบบสุขภาพดีแล้วก็มาเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะเจ้าคะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยปีนี้ท่านดวงดีมีโชคลาภมากมีเกณฑ์ถูกหวยมีเกณฑ์เขาเรียกว่า เกี่ยวกับพวกหวยลอตเตอรี่เงินต่อเงินเนี่ยจะมีโชคลาภลอยดวงมีเกณฑ์ได้ของมีค่ามีของถูกใจถ้าสำหรับคนที่เป็นผู้ชายอะนะคะก็อาจจะได้พระเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นโลหะทองเหลืองนะองค์เนี้ยศักดิ์สิทธิ์มาก ไม่รู้ว่าด้านหลังอ่ะให้สังเกตดูอาจจะเป็นตะกรุดหรือเป็นอะไรที่อยู่ด้านหลังมีรหัสเลขตัวเนี้ยท่านลองเอาไปซื้อดูนะเพราะบอกได้เลยว่า จะให้โชคให้ลาภ ดวงคนวันอาทิตย์มีเกณฑ์ถูกหวยร่ำรวยทรัพย์เลขนำโชคก็จะมีเลขรหัสดวงนะคะ195หรือ689 392 8998 9559นี่ก็คือเลขนำโชคสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็ถ้าหากใครเห็นคลิปนี้ของหมอนิดถ้าดูแล้วดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเป็นธรรมทานเพราะหมอนิดมาถ่ายทำให้วันนี้ก็คือหมอนิดได้ทำบุญได้ช่วยเหลือผู้คน ทำให้บุคคลที่เขามีทุกข์ได้ยินได้ฟังอาจจะพ้นทุกข์ได้ ขอให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญกับหมอนิด ขอให้โชคดีร่ำรวยมีความสุขนะคะ สาธุสาธุสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย